ไอ้เหี้ย
<laughs>
I need to recharge.
เฮ้ยไอเทพบอล
Fight!
ถ้ายิงไม่โดนมึงตายนะกูบอกเลย
No prisoners.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูไม่มีแรงเล่นกูไม่มีแรงเล่นเลย
นี่ไง นี่ไง
โอ้โห
ใครบอกเอาไปโกง
ว้าว วิ
โอ้ยกูก็กระโดดธรรมดาไม่ได้ดิ
กระโดดได้กระโดดได้ตามปกติเลย
กระโดดได้กระโดดได้ ว้าวโอ้ย
เปลี่ยนปืนดีกว่า
มันจริงแล้วมันโดนอะ
กูเปลี่ยนปืนดีกว่า ลูกซองไหมลูกซองลูกซองลูกซอง
ลูกซองเหรอ เออ เออว้าว ว้าว วิ
โอ้ เฮีย
แต่หัว
มา
โคตรยากเลยสัตว์
หนึ่งตัว
ข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ย
There.
ตรงนั้นเหรอฮะตรงนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมกูกดยิงแล้วมันไม่ออกวะมันสับอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเกือบแล้วไอ้สัตว์รีบ
อ้าวอย่างเงี้ยได้ได้นะได้นะ
โอ้ยเฮีย120ไอ้พันโลไอ้พันโล
เออ
ไอ้พันโล
โลแค่ไหนกันเชียววะเฮ้ยโอ้ย
โล โลไง
เฮ้ย
โลไงไฮโล
เฮ้ย 132ไม่ตาย what the fuck เลย
โลไงไฮโล
โลมากไหมวะ
ลูกซองโดดยิงมาทางของกู
เฮ้ย
เฮียอะไรครับเนี่ย
มึงมามึงมามึงเจอกู
โอ้โห
อะไรอะไรอะไรลูกซองโดดยีหนอน้อง
เฮ้ย เอ้
โอ้โห
ยเอ้
เฮียเข้าหัว
ย โอ้โห
เลือดก็เลือดเถิด
ไอ้เหี้ยแม่ง เอ้ยเล่นจัดใช่ไหมได้ น้อมรับคำท้
โอ้โหกู
เลือ
า
สับรัวไป
ดก็เลือดเถิด
<laughs> อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
อืม
ไอ้พวกนี้มันเอาเรื่อง
โอ้โหให้กูตายเลย
อะโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนัดเดียวไอ้โฟเจ็บไอ้โฟเจ็บไอ้โฟเจ็บ
ไม่ใช่สับรัวไปสัตว์
อะโอ้โห
เชฟเปลี่ยนเป็นจัดเถอะ
ก็เนี่ยเปลี่ยนเป็นจัดละ กูจัดดูอิดละ Make it come true
โอ้ย โดนกูตาย เจ๊ไปไหนเนี่ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหแม็กหมดเลยเฮีย โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเป็นคนเหี้ยเลยร้าน
เขายิงกันตั้งนานสุด
กูขอรับไปแล้วนะ เอ้
โอ้ย
ย
อืม
โอ้กูยิงไอ้พัดไป143 ไม่งไม่
ไอ้สัส
เฮ้
ตาย
วัดโหดเหรออุ้ย
ย
ยังไม่ไง
เฮ้ยกูได้สูตรแล้วกูได้สูตรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมันนั่งยิงว่ะ
โอ้โห เฮ้ยกูได้สูตรแล้วกูได้สูตรแล้ว
ยิงกันเลยยิงกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้
โอ้ยเหี้ยกูเล็งตั้งนาน
ย
เออมันเป็นยังไง
แม่งนั่ง
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
มันเป็นยังไงกูก็นั่งเป็น อะไรมาดูดิ ไปเลยไปเลยกูไม่ไปกูไม่สู้
มานี่ เฮ้ย เฮ้ย
ไปยืน คนยิงกันว่ะ
เฮ้ยไอ้น้อง
นี่ขนาดเชลีฟเข้าเลยนะไอ้เหี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เชฟโลเชฟเชฟโลเชฟโล
เฮ้ยโอ้โห
โอ
แม่ง้สับไวไป
เรียบร้อย
กดยิงไวไปหน่อย อืม อืม
ไอ้โฟเจ็บไอ้โฟเจ็บ
อ่ะ
ปิว
อ่ะเจ็บแค่ไหนกันเชียววะ
ไอ้วันแม่งปิวต่อหน้ากูเลย
โอ้ยโอ้ยไอ้ยังกูไม่มีแรงเล่นแล้ว
แบบปิว แบบปิวไปเลย
ไอ้ยังไม่มีแรงเล่นแล้ว
โอ้ย
โอ้ย เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไอ้เราตายเซฟแล้วว่ะ
เฮ้ย โอ้โหระยะนี้ระยะนี้ เฮ้ย
ยาก
เฮ้ยเฮ้ยยังโดนลมโอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ซ่อนซ่อนโคตรนาน
ปล่อยยิงกันก่อน
เฮ้ย
ซ่อน
เฮ้ยโอ้โห
ปล่อยยิงกันก่อน อุ้ย้
โอ ยกูชักเม็ดนานจัด
เฮ้ยไอพอดเนี่ยเอาเรื่องจัด เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อุ้ย
โอ้ยพี่
ตัวแม่งอันตราย
มึงเจอกู
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยใครไปอยู่ข้างกูวะใครอยู่ข้างกูวะ เฮ้ย เออ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเลือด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 
โอ้ยที่นี่เชี่ยมไอ้สัส ยี่ลิงโคตรนาน
เออ
โอ้ย ใช้ไม่ยิงกูนัดเดียวเลย
เฮ้ย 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 ว้าว
ไปทำอะไรกันอะ กระสุนหมดกระสุนหมด อุ้ย อุ้ย
เอ้ยโอ้โหนิดเดียว
เดี๋ยว
แม่งกูโดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเมื่อกี้
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยยิงอะไรกันยิงอะไรกัน โอ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยออกมาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูโดนสองทางกูโดนสองทาง
เออ อุ้ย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  โอ้ยโอ้ยกูเจ็บกับพี่กูเจ็บกับพี่กูเจ็บกับพี่พวกมึงยิงกันไปเลยพวกมึงยิงกันไปเลย โอ้โหกูบอกให้ยิงกันไปเลย
โอ้ย โอ้
เออ
ย
เฮ้ยเขาบักกี้ว่ะ
บักตี้บักตี้
อืมสนุกกันจังเลยนะตรงนั้นอะ ให้กูร่วมวงด้วยสิ
โอ้ 122
อุ้ยจะ
เอ
123
ตาย
อ
เล่นอยู่ข้างหน้ากูเลย โอ้โห
One minute remaining.
อุ้ยอุ้ย headshot เลยโอ้
ผมไม่เก่งเกิน
เฮ้ย อยู่ไหนกันน่ะ
เออไม่แบบ
โอ้ยเฮียมันชัก
เออสักทีเถอะวะ เฮ้ย เออขอเธอขอเธอ
โอ้โห
ว้าว ว้าว เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ชิ้นนี้เงียบ
ว้าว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 
30 seconds left.
เชฟโลเชฟโลเชฟโล
ไอ้เหี้ยดีไอ้เหี้ยดีมึงลุมกู
บักกี้ระยะโคตรไกลสัส
เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ย เฮ้ยกระสุนหมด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 
10 seconds left.
หมดละ
โอ้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
เออ เฮ้ยโอ้นิดเดียวเองอะ
หลังจบหมด
เฮ้ย
<laughs>
โยนเสียมมันเสียมแล้วแม่งทำควยอะไรไม่ได้เลยวะ
โอ้ย
จะหันไปยิงแม่งก็ยิงไม่ได้
โดดโดดยิงยิงอยู่เนี่ย